<laughs> สวัสดีครับ วันนี้นะครับ หยุดอยู่บ้านช่วยชาติวันที่ 8 นะครับ วันนี้นะครับมาลองสูตรกะเพราโบราณนะครับ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากครับ มี เอาหมูอยู่ไหน หมูสับ มีนี่ครับ มีกระเทียมเม็ดเล็กของลำพูน พริกจินดาแห้งของอ่างทอง กะเพรา มันก้านสีดำนะ แต่มาเดินมาเป็นสีนี้ไม่รู้ข้างรั้วครับ แล้วก็หมูสับครับ นี่ครับ อันนี้คือกระเทียมกับพริกโขลกไว้แล้วนะครับ ก็แค่นี้เองครับ แล้วก็มีน้ำมันพืช น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อยครับ เราจะไม่ใช้ซอสหอยนางรมครับ เพราะสูตรโบราณจะใส่แค่นี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มือกล้องเห็นไหมโอเค เปิดเตา เปิดไฟก่อน ก็ไฟตอนแรกนะครับ ที่เราจะเจียวพริกกับกระเทียมครับ ไฟไม่ต้องแรงครับ เจียวให้มันหอมก่อน พริกเยอะมาก ตะหลิวหาย หาตะหลิวไม่เจอ โอเค เอาให้แบบว่า ให้กลิ่นมันฟุ้ง ยังไม่จามครับ ยังใช้ไม่ได้ ต้องให้จาม ผมลืมบอก มีน้ำซุปนิดนึงนะครับ ที่เหลือจากเมื่อวานทำซุกี้เดี๋ยวเอามาใส่ครับ โอ้ อ้าวจามแล้วเหรอ มือกล้องจามแล้ว เอาให้เห็นในนี้นะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงให้น้ำมันพริกมันออกครับ โอเค ใช้ได้แล้วใส่หมูสับครับ เยอะไปเปล่า เนี่ย กระทะเริ่มไหม้ใช่ไหม ใส่น้ำซุปครับ โอ้ แล้วก็เริ่มไฟ <laughs> เริ่มไฟ โอ้ย อุ้ยกลิ่นดีครับ กลิ่นอร่อย ใกล้แล้ว น้ำปลาครับ ช้อนเดียว ใส่ไปให้มันหอม ก็ขอน้ำตาลนิดนึง นี่ครับกะเพรา โอ้น่ากินมาก ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ดับไฟเลย ให้น้ำมันกะเพราออกนิดนึง โอเคปิดไฟ นี่ครับเป็นไงครับน่ากินไหม กะเพราสูตรโบราณดูครับ น่ากินวะน่ากินเนาะ นี่ครับ โปรดติดตามกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ